สวัสดีครับผม OR6D Carbon Sticker นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ R15 ทั้ง สอง คันนะครับผมจะเป็น R15M ตัวใหม่นะครับแล้วก็ R15 สองพันสิบเจ็ด ตัวเก่านะครับผมอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมเราจะมาคลายข้อสงสัยกันนะครับเนื่องจากมีลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่าแฟริ่ง R15 ตัวใหม่ที่เป็นตัว M เนี่ยสามารถใส่กับ R15 ตัวเก่าที่เป็นโฉมของ สองพันสิบเจ็ด ได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสับแฟริ่งชุดสีให้ดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหมรอดไหมต้องแปลงอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามและรอดูกันได้เลยครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมเราจะมาถอดแฟริ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มจาก R15M ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมโอเคเบื้องต้นนะครับเราได้ทำการคลายน็อตชุดสีบางส่วนไว้แล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีน็อตแค่ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมลองทำเล็กๆน้อยๆดูแล้วนะครับสำหรับแฟริ่ง R15M ใหม่ตัวนี้เนี่ยมันก็ถอดไม่ได้ยากมากนะครับผมแต่ต้องศึกษากันสักนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับผมเราจะสับให้ดูเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าสองข้างเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ สำหรับแฟริ่งที่เราถอดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสีเนี่ยแต่คือเบื้องต้นเนี่ยถอดง่ายเพราะว่าเราคลายน็อตในหลายๆจุดไว้แล้วนะครับก็จะมีชุดสีด้านข้างนะครับแล้วก็ชุดสีตัวท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเราไปรื้อชุดสี R15 สองพันสิบเจ็ด ต่อกันเลยครับผม และสำหรับคันนี้เราก็ได้ทำการคลายน็อตเบื้องต้นไว้เหมือนกันนะครับก็จะมีแค่ไม่กี่จุดเองนะที่เราทำการยึดน็อตไว้นะครับก็คือหมุนเนี่ยมันก็ออกแล้วนะ เพราะว่าจะได้รู้นะครับว่า แฟริ่งตัวไหนเป็นของคันไหนนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับแฟริ่งทั้งสองคันที่เราทำการถอดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นชุดสีฝั่งขวาทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงท้ายด้วยนะแล้วก็ถังน้ำมันนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะพอดีไหมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูที่โครงรถกันก่อนดีกว่าครับว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะพาดูจุดยึดน็อตต่างๆก่อนนะครับว่าจุดยึดน็อตทั้งสองคันเนี่ยมันมีหน้าตาเหมือนกันไหมแล้วก็ส่วนต่างๆตรงไหนเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูมาพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนของที่เป็นโครงรถกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับโครงรถเนี่ยตัวนี้เป็น R15 สองพันสิบเจ็ด นะครับจะจอดอยู่ด้านหลังนะและด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำการแผ่นสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับตัวโครงรถนะครับดูบริเวณจุดแรกนะครับใช้จุดโฟกัสกลางกล้องเป็นหลักด้วยกันนะเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับจุดยึดด้านบนนะครับมันจะมีหน้าตาที่ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับหรือว่ามันเป็นจุดเดียวกันเลยนะครับผมอาจจะเป็นจุดนี้นะครับจุดเดียวกันนะดูมาพร้อมกันแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เยื้องลงมาด้านล่างนะครับจะมีจุดยึดอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า R15 สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ได้มีนะครับผมและในส่วนที่แตกต่างกันต่อไปนะครับก็คือจุดนี้เลยนะครับ ชุดคอยไฟนั่นเองนะครับผมชุดคอยไฟชุดนี้เนี่ย R สิบห้า ที่เป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้มันจะมีชุดคอยไฟเนี่ยที่ค่อนข้างจะเล็กลงมาหรือว่าไม่ใช่เล็กครับคือจุดยึดเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างหลบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนู้นนะครับผมมันจะนอนอยู่นะครับตัวนี้มันตัวใหม่จะตั้งนะครับตัวเก่าจะนอนนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีกล่องขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเป็นตัวค้ำหรือตัวติดตั้งชุดคอยไฟนั่นเองนะครับผมอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับในจุดที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ในจุดต่อไปนะครับเยื้องลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดยึดนะครับแฟริ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ R สิบห้า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีนะครับแต่ว่า R สิบห้า สองพันสิบเจ็ด เนี่ยไม่ได้มีนะครับก็จะคือจุดนี้เลยนะครับและในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นช่วงท้ายๆนะครับอ่ะแฟริ่งด้านท้ายจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจุดยึดน็อตก็จะมีไม่เหมือนกันอีกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะเพราะว่าที่สังเกตมาเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยได้ทำการดูคร่าวๆแล้วนะครับว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดยึดบริเวณด้านหน้ารถนะครับ หน้ารถตรงนี้นะครับตัวเหล็กยึดโครงหน้านะครับสองจุดตรงนี้เนี่ยที่เป็นน็อตสองตัวนะครับสองตัวนี้นะ เดี๋ยวรอโฟกัสนิดนึง สองตัวนี้นะครับน็อตสองตัวนี้เนี่ยคือมีขนาดความยาวเท่ากันนะครับแล้วก็จุดยึดเนี่ยหูเยื้องเนี่ยขนาดเท่ากันนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยคือสามารถยกชุดหน้าเนี่ยใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ยกชุดหน้าออกนะเพราะว่า ชุดสายไฟเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูชุดสายไฟกันสักนิดนึงแล้วกันนี่นะครับสำหรับชุดสายไฟนะครับ R สิบห้า สองพันยี่สิบสอง นะครับผมหรือ R สิบห้า M นะครับจะมีชุดสายไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ R สิบห้า สองพันสิบเจ็ด นะครับมันจะถอดแค่ปลั๊กเรือนไมล์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟหน้านะครับตัวนี้ สองตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำการถอดได้เลยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความยุ่งยากมากนะครับแต่ว่าถ้ายกหน้าทั้งหน้าทั้งชุดคือแบบเอาเรือนไมล์เอาไฟหน้าเอาทุกๆอย่างของ R สิบห้า ตัวตัวตัวนี้นะครับมาใส่เนี่ยคือมันยกใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะแต่ว่า ต้องมีทุกอย่างนะครับต้องมีเหล็กยึดโครงหน้าต้องมีเรือนไมล์ต้องมีไฟหน้านะครับถึงจะใส่ได้นะในส่วนของชุดหน้านะครับแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผมลองดูขนาดของของเหล็กยึดโครงหน้านะครับเพราะว่า เอาเหล็กยึดโครงหน้าออกก็คือสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับผมจะเป็นประมาณนั้นนะโอเคแล้วเดี๋ยวในส่วนชุดสีข้างเนี่ยตอนประกอบเนี่ยตอนใส่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการรื้อแฟริ่งทั้งหมดเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเรามาดูอะไรที่เราจะใส่ไปใน R สิบห้า สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะครับว่าเราจะเอาแฟริ่งตัวไหนเนี่ยใส่เข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแฟริ่งด้านข้างนะครับแล้วก็มีอกล่างเนี่ยติดมาด้วยนะครับเพราะว่าแฟริ่งชิ้นนี้เนี่ยจะมีอกล่างนะครับแล้วก็แฟริ่งข้างเนี่ยอยู่ติดกันนะครับเราไม่ได้ทำการคลายน็อตออกนะเรายกมาทั้งชุดเลยนะครับผมถัดมาด้านข้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะคนซ้อนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นเบาะคนขับนะครับผมถัดมาอีกข้างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเนี่ยจะเอามาแค่ฝั่งขวานะครับแล้วก็จะมีถังชิ้นกลางด้วยนะแต่ค่อนข้างอยู่ไกลนิดนึงนะครับต่อมานะครับจะเป็นแฟริ่งชิ้นในนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับแฟริ่งชิ้นใหญ่นะครับจะเป็นคีบนะครับหรือเป็นช่องลมนั่นเองนะครับผมอ่ะถัดมานะครับจะเป็นตรงบริเวณขาหนีบนะครับชิ้นดำขาหนีบนั่นเองนะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะครับจะเป็นในส่วนของท้ายนั่นเองนะครับชุดท้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นกลางถังน้ำมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยครับผม และในชิ้นแรกนะครับที่เราจะใส่กันนะครับผมก็จะเป็นถังน้ำมันตัวนี้เลยครับจะเป็นชิ้นกลางถังน้ำมันนะครับของ R สิบห้า เอ็ม ตัวนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับจุดยึดเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมอ่ะตัวหมุดบริเวณตรงกลางนะครับเดี๋ยวดูหมุดตรงกลางนิดนึงนะครับหมุดตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับจะเหมือนกันนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะอันนี้ R สิบห้า สองพันสิบเจ็ด คันนี้ทั้งคันเลยนะครับผมอ่ะใส่เลยนะครับใส่เลยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ในจุดยึดน็อตต่างๆเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับจะมีจุดยึดหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยสามารถใส่ล็อกน็อตได้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับบอกเลยว่าถังน้ำมันรอดนะครับในชิ้นตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นข้างถังน้ำมันนะครับแต่บอกก่อนเลยครับว่าถังน้ำมัน R สิบห้า ตัวนี้กับ R สิบห้า เอ็ม เนี่ยตัว สองพันสิบเจ็ด กับ R สิบห้า เอ็ม นะครับมันเป็นถังน้ำมันแบบเดียวกันนะครับชนิดเดียวกันนะครับหน้าตาแบบเดียวกันเลยนะครับผมอ่ะและในชิ้นต่อไปนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นครอบถังน้ำมันนะครับผมอ่ะครอบถังน้ำมันตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถใส่ลงไปได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยๆใส่ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ตัวโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับผมสำหรับจุดยึดต่างๆนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งใส่ไปแล้วนะครับจุดยึดเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับตรงนี้ จะมีความเยื้องนะครับนิดนึงนะครับหรืออาจจะใส่ได้อาจจะต้องดันอะไรกันประมาณนึงนะครับตัวนี้นะครับอ่ะและในส่วนต่อไปนะครับตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถล็อกน็อตได้นั่นเองนะครับและก็ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวล็อกแฟริ่งปกตินะครับอ่ะในส่วนของถังน้ำมันรอดนะครับบอกเลยว่ารอดนะและตัวต่อไปนะครับสำหรับแฟริ่งชิ้นนี้นะครับผมจะเป็นชิ้นช่องลมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับผมแต่ว่าช่องลมเนี่ยจากที่ผมได้ใส่ไปตอนแรกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะติดนะครับติดตรงไหนก็คือติดบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยกล่องคอยไฟเนี่ยถ้าใครจะย้ายนะครับมันต้องทำการตัดหรือทุบให้มันแบนลงไปกว่านี้นะครับจุดยึดเนี่ยก็เอาจุดยึดนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดออกไปเลยแล้วก็ทุบเข้าไปเลยนะครับผมหรือว่าตัดตรงบริเวณตัวล็อกเนี่ยออกนะครับถ้าสำหรับสายแปลงบอกเลยว่าแปลงตรงนี้มันก็จะไม่ติดนะครับผมเอ่อต้องต้องบอกในหลายๆอย่างนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการแปลงนะครับต้องบอกว่าเป็นการแปลงนะถึงจะใส่ได้นะครับไม่ใช่ว่ามาใส่ได้ทุกจุดทุกทุกรูนะครับมันจะใส่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมจะใส่เนี่ยมันก็ต้องมีการงัดการดันพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหจับปุ๊บใส่ได้ปั๊บนะครับเนี่ยอย่างบริเวณตรงนี้มันค่อนข้างจะฟิตนะครับจากตอนแรกที่เราใส่เนี่ยมันก็มีร่องรอยการใส่แล้วนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ใส่ยากนะครับผมลองใส่ดูแล้วครับมันติด อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิปหลุดครับ อ่ะตรงนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าจุดยึดต่างๆอ้าวเดี๋ยวจุดยึดต่อไปลืมแจ้งตรงนี้ไปครับจุดยึดบริเวณตรงหม้อน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยเหมือนกันนะครับสามารถใส่ตรงรูเดิมเนี่ยได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถใส่รูเดิมได้เลย ก็จะเข้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแฟริ่ง เมื่อใส่แล้วคือถามว่าพอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราทำการล็อกน็อตเนี่ยมันก็จะมีความพอดีพอสมควรนะครับ ในระดับหนึ่งเลยแหละอ่ะโอเค เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปสายแปลงนะครับไม่ใช่คลิปแบบซื้อไปถึงใส่ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแฟริ่งชิ้นนี้นะครับก็ทำการล็อกน็อตตัวนี้นะครับมันก็จะทำการเกาะแฟริ่งแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับและส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นแฟริ่งบริเวณด้านข้างนะครับหรือว่าบริเวณขาหนีบนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในจุดยึดต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอีกทีนึงนะครับจุดยึดเนี่ยมันจะมีเป็นบริเวณนี้นะครับเป็นหมุดเนี่ยที่เข้าไปกับตัวถังน้ำมันนะครับตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยจะไม่มีตัวล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับผมสำหรับเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยด้านล่างนะครับจะไม่มีจุดยึดแฟริ่งเลยนะครับตรงนี้นะครับจะไม่มีนะแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถล็อกได้นะครับและด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีจุดล็อกนะครับผมด้านท้ายเนี่ยสามารถใช้เหล็กรูเนี่ยเสริมขึ้นมาแล้วก็สามารถล็อกได้นะครับโอเคตัวนี้เนี่ยเป็นการบ้านของสายแปลงนะครับวันนี้เรามาทำให้ดูนะครับว่าถ้าไปเบิกมาแบบจากศูนย์อ่ะแล้วเราเอามาใส่เนี่ยมันจะใส่ได้ไหมนะครับอ่าโอเคมันก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับจุดยึดด้านหลังนะครับตัวนี้เนี่ยยังพอหาน็อตใส่ได้นะครับลองบูทลองอะไรเนี่ยพอได้นะแต่ตัวล่างเนี่ยไม่มีนะครับตัวบนตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้นะครับเพราะว่ามันจะยึดกับแฟริ่งตัวเดิม แบบนี้นะครับผมอ่ะ ตัวในแฟริ่งเนี่ยมันจะสนิทกว่านี้นะครับถ้าเราทำการล็อกน็อตนะครับแต่ว่ามันบางชิ้นมันก็ไม่รอดจริงๆนะครับอ่ะ ในส่วนต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของตัวท้ายนะครับอ่ะสำหรับตัวท้ายเนี่ยจุดยึดน็อตต่างๆเนี่ยก็จะมีหน้าตาไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่า R15 ตัวเดิมเนี่ยแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแฟริ่งด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวอ้าแฟริ่งตัวนี้ออกนิดนึงนะครับโอเค ตัวนี้จะอยู่บริเวณนี้นะครับจุดยึดตัวนี้เนี่ยสามารถหาน็อตมาล็อกใส่ได้นะครับในส่วนของ Undertail นะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการถอดนะครับเพราะว่า Undertail เนี่ยมันจะถอดค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปที่จะแจ้งนะครับ Undertail เนี่ยในจุดต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีจุดยึดที่ไม่เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่นะครับอาจจะมี สายไฟหรือปลั๊กสายไฟหรือการจัดสายไฟเนี่ยที่มันไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในหลายๆจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เรามาดูในส่วนของแฟริ่งนะว่าถ้าแปลงเนี่ยจะใส่ได้ไหมนะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผมจุดยึดแฟริ่งนะครับด้านล่างอ๋อมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งใหม่นะครับจุดยึดแฟริ่งจะอยู่ด้านล่างบริเวณนี้นะครับสามารถล็อกเกี่ยวกันแบบนี้ได้นะครับผมอ่ะและในส่วนของด้านบนนะครับจุดที่เป็นจุดยึดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้พร้อมๆกันนะครับ สองจุดนี้เนี่ยสามารถใส่น็อตได้นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมขอใส่น็อตไว้สักนิดนึงนะครับผมมันจะร่วงนะครับ อ่านะครับใส่น็อตไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกนะเวลาเราขยับรถนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail รวมๆสักนิดนึงนะครับว่าใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ detail รวมๆตอนนี้นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับสายแปลงเนี่ยมาได้ก็ค่อนข้างไกลแล้วนะครับแต่ว่าจุดยึดน็อตต่างๆนะครับขอแจ้งไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่าต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับในบริเวณที่มันไม่มีจุดยึดเนี่ยต้องทำใหม่นะครับถ้าเอาแฟริ่งประกอบใส่แบบนี้แล้วไปทำการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยแฟริ่งอ้าและบินออกแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนเราขับเนี่ยมันจะมีลมปะทะเข้ามาแฟริ่งเป็นจำนวนมากนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับในส่วนของชุดสีข้างนะครับแล้วก็เบาะนะครับผม ในส่วนของตัวเบาะนะครับต้องแจ้งเลยนะครับว่าเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะของตัวเก่านะครับผมขอเรียกตัวเก่าตัวใหม่แล้วกันนะครับจะได้ไม่ยากนะครับเบาะตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะของตัวเก่านะครับและตัวนี้จะเป็นเบาะตัวใหม่นะครับซึ่งตามที่เห็นเลยนะครับหน้าตามันไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะครับผมอ่ะในจุดต่างๆนะครับตั้งแต่ตรงแรกเลยนะครับเนี่ยความสูงนะครับสูงไม่เท่ากันนะครับแบบนี้นะครับจุดยึดตรงนี้นะครับจะมีหน้าตาคล้ายกันก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะบริเวณด้านหลังเนี่ยความใหญ่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่สำหรับ R15 ตัวใหม่นะครับจะเป็นการเพิ่มแฟริ่งขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้เลยนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะซึ่งเบาะเนี่ยผมมองว่า ต้องเบิกใหม่อีกนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่เบาะกันเลยนะครับผม สำหรับแฟริ่งตัวนี้ที่ไม่เอาออกนะครับก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยติดกับไฟเลี้ยวแท่งไว้นะครับเพราะว่าถ้าเอาออกเนี่ยมันจะเอาออกค่อนข้างยากนะครับผมแต่บอกเลยว่าเบาะเนี่ยไม่รอดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสายแปลงจริงๆนะครับถึงจะสามารถใส่เข้าไปได้นะครับเบาะเนี่ยไม่รอดนะครับในจุดยึดของด้านหลังเนี่ยดูตรงเหล็กตรงนี้นิดนึงนะครับเหล็กตรงนี้เนี่ยไม่รอดนะครับผมต้องทำการเปลี่ยนหรือทำการใส่จุดยึดใหม่นะครับต้องทำการเบิกมาใหม่นั่นเองนะครับให้มันเป็นของตัวใหม่นะถึงจะสามารถทำการล็อกหรือใส่ได้นะครับเพราะว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยถ้าจะไปเบิกเนี่ยค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเบาะคนซ้อนนะครับหน้าตาไม่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกันก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อนำไปใส่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับจะต้องทำการทำหูยึดตัวล็อกตัวอะไรใหม่ต่างๆนานาเพื่อที่จะให้มันใส่ได้นะครับบอกเลยว่าแปลงหนักมากนะครับสำหรับเบาะท้ายคนซ้อนนะครับแล้วก็เบาะคนขับนะครับสองจุดนี้เนี่ยทำการแปลงเยอะมากนะครับแล้วก็งบประมาณในการเบิกเบาะเนี่ยบอกเลยว่าแพงมากนะครับสำหรับเบาะทั้งสองชิ้นนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของแฟริ่งนะครับสำหรับแฟริ่งตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะทำการใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ง่ายๆนะครับมาดูในจุดยึดต่างๆกันพร้อมกันเลยนะครับผมจุดยึดในส่วนต่างๆนะก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับสองจุดนะครับที่เป็นหมุดเข้านะครับโอเค ตัวนี้เนี่ยจะใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะเบิกแค่ชุดสีด้านข้างท้ายเนี่ยแต่ไม่ได้เบิกหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยถามว่าสามารถใส่ได้ไหมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้านิดนึงนะครับผม ได้แล้วเนาะ ในส่วนของด้านหน้านะครับถ้าใครรั้นจะใส่เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูในมุมกล้องเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถลงได้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าต้องทำยังไงก็คือต้องเจียตรงนี้เนี่ยออกหมดเลยนะครับทำการเจียปาดนะครับและทำการล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกด้วยน็อตนะครับหรือว่าล็อกด้วย cable tie หรือจะล็อกด้วยอะไรเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับผมแต่ว่ามันสามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยคุณต้องทำการตัดออกให้หมดนะครับตัดออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำการแปะแฟริ่งเข้าไปนะครับแต่ว่าในช่วงของคอนโซลเนี่ยมันจะโบนะครับบอกเลยว่าโบและโหวงมากๆนะครับในจุดจุดนี้นะ อ่ะแต่ว่าถ้าใครเบิกชุดหัวตัวนี้มาใส่ทั้งหมดนะครับ มันสามารถใส่ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ ก็คือเป็นตัว Connected ที่ไม่ใช่ M เนี่ย มันก็จะเป็นเรือนไมล์คนละตัวกับตัว M นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ คือเบิกชุดหน้ามาใส่ มันก็จะล็อกกับแฟริ่งตัวนี้เนี่ยได้นะครับ ผมมองว่ามันล็อกได้นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับผมอ่ะโอเค พอมาถึงในส่วนนี้เนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับผม เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อสรุปนะครับในส่วนของท้ายคลิปเลยนะครับผมสำหรับแฟริ่งเนี่ยถ้าใครคิดจะเบิกมาใส่นะครับ ก็จะมีเค้าโครงประมาณนี้นะครับ คือเบิกมาแล้วใส่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าการที่จะเบิกชุดสีแต่ละจุดแต่ละชุดต่างๆ มาใส่กับตัวรถเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่เยอะนะครับ ผมมองว่ามันจะเป็นหลักหมื่นไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมผมพูดตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูราคาแฟริ่งนะครับว่าแฟริ่งทั้งคันมันเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเหล็กยึดโครงหน้านะครับหรืออะไรต่างๆ ที่มันจะต้องใช้นะครับ วันนี้สับชุดสีจากที่มันมีจากตัวรถเนี่ยมาให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำการถอดอะไรเยอะแยะนะ ก็คือถอดแค่ชุดสีนะครับ ด้านขวานะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ทำการประกอบให้ดูแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถอดหน้านะครับ คือที่ไม่ถอดหน้าเนี่ยเพราะว่าชุดสายไฟมันเยอะนะครับ บอกเลยว่าถ้ารื้อเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานนะครับ แล้วก็จุดยึดสายไฟต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยขอข้ามจุดนี้ไปนะครับ บอกเลยนะครับว่ามันใส่ได้นะครับ ถอดหน้าตัวนี้ออกนะครับ เอาหน้าตัวใหม่มาใส่เนี่ยมาใส่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าชุดสีเนี่ยมันสามารถใส่ได้ไหมวันนี้ OR6D เราทำการใส่ให้ดูนะครับ เป็นคอนเทนต์พิเศษที่เราจัดทำขึ้นมาให้นะครับผมอ่ะคลายข้อสงสัยหลายๆคนได้เลยนะครับว่าแฟริ่งใส่ได้ไหมอะไรใส่ได้ไหมนะครับ แต่สำหรับสายแปลงหรือใครที่เป็นสายแปลงที่แท้จริงเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่ามีหวังค่อนข้างเยอะนะครับในการนำแฟริ่งตัว R15 ที่เป็น R15M หรือ R15 ตัวใหม่เนี่ยมาใส่รถโฉมเก่านะครับ เพราะโดยพื้นฐานโครงรถเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดยึดอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามเราตลอดมานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อยากให้ OR6D เราทำอะไรเพิ่มเติมนะครับทำคลิปอะไรออกมานะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดทำให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเพจร้านเราด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ